ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลหนึ่ง สื่อการสอนออนไลน์ โดยคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียว ที่โรงเรียนมีเพื่อนกลมเกลียว อยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า อยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า สวัสดีครับ คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยคุณครูออสห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลหนึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูจะพาเด็กๆ ร้องเพลง และทำท่าทางประกอบเพลง เด็กๆครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วันนี้เราจะร้องเพลงมาร์ชโรงเรียนวัดไซถาวรพรหมนุกูลพร้อมแสดงท่าทางประกอบ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงมาร์ชโรงเรียนและออกท่าทางประกอบพร้อมคุณครูออสครับ
ถาวรพรหมานุกูล แหล่งเลิกเรียนภาคเพียรเพิ่มพูนปัญญา โรงเรียนวัดไซ ยิ่งใหญ่นานมา ได้พัฒนาสร้างสรรค์มั่นคง วินัยดีเรียนเด่นกีฬาดัง ไม่หยุดยั้งความหวังอันสูงส่ง สีเขียวเหลืองเฟื่องฟูอยู่ยืนยง ดำรงเป็นมิ่งขวัญแห่งเรา ถาวรพรหมานุกูล แรงเลิกเรียนภาคเพียรเพิ่มพูนอาเนา ยามไกลไม่ลืม ดินแดนเรา วัดใจใจเรานั้นดวงเดียวกัน ถาวรพรหมานุกูล แหล่งเลิกเรียนภาคเพียรเพิ่มพูนปัญญา โรงเรียนวัดไซ ยิ่งใหญ่นานมา ได้พัฒนาสร้างสรรค์มั่นคง วินัยดีเรียนเด่นกีฬาดัง ไม่หยุดยั้งความหวังอันสูงส่ง สีเขียวเหลืองเฟื่องฟูอยู่ยืนยง ดำรงเป็นมิ่งขวัญแห่งเรา ถาวรพรหมานุกูล แหล่งเลิกเรียนภาคเพียรเพิ่มพูนอาเนา ยามไกลไม่ลืม ดินแดนเรา วัดใจใจเรานั้นดวงเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างครับ เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกาย ได้ร้องเพลงมาร์ชโรงเรียนวัดไซถาวรพรหมนุกูลของเรา เด็กๆฝึกร้องและเต้นตามคลิปที่คุณครูออสได้นำเสนอนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้ บ๊ายบาย